สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานชุดรางนะครับ มีอยู่ประมาณเกือบ30 ถึง 40นะครับ ยังไม่เสร็จอีกประมาณ10กว่านะครับนี่เสร็จแล้วนะครับ มาเรียงให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อนนะครับ น่าจะแพ็คส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ ชุดรางก็ มีหลายแบบนะครับ กลมตันเหลี่ยมตัน สเปคขอบกระจก สเปคเหลี่ยม สเปครางไม้มาแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็รางปืนศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรางปืนศูนย์นะครับ ใส่ศูนย์หน้าหลัง นี่นะครับ auto lock ศูนย์หน้าหลัง นะครับ ตัวนี้เป็นชุดปีก roller ถ้าเป็นชุดราง1,800บวกศูนย์หน้าหลังอีก บวกศูนย์หน้าหลัง auto lock อีก700นะครับ ตัวนี้ มียางมีท่อพร้อมสายให้นะครับ ลูกดอก1ลูกนะครับ นี่ก็เป็น รางทำสีอโนไดนะครับ เพิ่ม200 บาท ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษมานะครับ เอาปีกแกะลายด้วยนะครับ ก็จะดำแบบนี้เลยนะครับ เป็นปีก roller นะครับ ยังไม่ได้ใส่ล้อนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ มีขาจับท่อ ยางท่อพร้อมสายให้นะครับ เอาไปใส่พานท้ายยิงได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาถ้าเป็นชุดราง1,800รางทำสี200นะครับ ปีกแกะลายทำสีเพิ่มอีก300 บาทนะครับ ก็จะอยู่ที่ 2,300นะครับชุดนี้ นี่เลยนะครับ มาให้ดูรางตัวใหม่นะครับ สเปครางไม้นะครับ ขนาดกว้าง 27 มิล สูง 30 เซนนะสูง 30 มิลนะครับ กว้างด้านข้าง 27 ตัวนี้ผมไปชั่งได้ประมาณโล 4นะครับ ชุดนี้นะครับ แข็งแรงมากนะครับตัวนี้ ก็เจาะลดน้ำหนักให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่มีรางไม้คดงอนะครับ ก็สามารถตัวนี้ไปเปลี่ยนได้นะครับ ก็ต้องดูร่องรางของแต่ละช่างอีกทีนะครับ ว่าร่องมันเท่าไหร่ เพราะว่าตัวนี้ของผมจะอยู่ที่ 27 มิลนะครับความกว้าง ถ้าร่องรางของลูกค้า 26 หรือ 25 เราก็ไปขยายด้านข้างได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แก้ปัญหาการคดงอของรางไม้นะครับ น่าจะมีอยู่เยอะนะครับ รางไม้ที่คดงอนะครับ ก็เอาตัวนี้สามารถทดแทนได้เลยนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ราคาก็เท่ากันนะครับ เป็นชุดรางปีกค้างคาวก็จะอยู่ที่1,500ถ้าเป็นชุดรางปีกโรลเลอร์อยู่ที่1,800นะครับ ยังไม่ว่างครับ ผมประกอบใส่พร้อมยิงนะครับ เดี๋ยวผมว่างผมจะลอง test ให้ดูนะครับ ว่าใส่ยางได้กี่เส้นนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเหยียบดูแล้ว แข็งแรงแน่นอนครับ ไม่มียุบไม่มีแอ่นเลยนะครับ ตัวนี้ สนใจรางตัวไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทร 0955026338 0929462599 นะครับ ID Line @929wgrrm Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสช่างวิษณุนะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามได้ นี่ตัวนี้ลูกค้าเอารางเปล่านะครับ ไปใส่ไกใส่ปีกเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ รางเปล่าก็ซ้อร่องไกร่องปีก750นะครับ ชุดรางปีกโรลเลอร์1,800ชุดรางปีกค้างคาว1,500นะครับ คิวไม่นานนะครับ ชุดรางนะครับ ก็สั่งวันนี้ก็ประมาณ 3-4 วัน ถ้าจังหวะที่ผมขึ้นงานก็ไวหน่อยนะครับ ก็ประมาณวัน2วันก็มีนะครับ แล้วแต่ ช่วงที่ลูกค้าสั่งมานะครับ ความยาวของปีกก็เลือกได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกปีก55 เซนนะครับ ราคาเดิมนะครับ นี่นะครับ เอาเป็นปีกค้างคาวนะครับ55 เซน นี่นะครับ ตัวนี้เป็นรางสเปครางเหลี่ยมนะครับ ขนาดด้านข้าง19สูง21นะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ ระบบกลไกผมจะใส่เป็นแบบฝังรางทุกตัวนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้ใส่ล้อโรลเลอร์กับขาจับท่อนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะแพ็คให้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ